สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนกจะมารีวิวในการทำฉาก backdrop นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานำผ้าสำเร็จรูปที่เราสั่งตัดไว้แล้วนะคะนำมาร้อยใส่เหล็กที่เราเตรียมไว้นะคะ ซึ่งเหล็กนี้จะขนาดเท่ากับสามหุ่นนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ร้อยร้อยใส่เหล็กนี้ให้มันเต็มทั้งเส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเส้นเหล็กของเรานะคะ มาติดตั้งกับโครงเหล็กนะคะ ด้วยการนำ cable tie หรือว่าอาจจะใช้เป็นลวดนะคะ ในการยึดให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาจัดผ้าให้มันเป็นทรงที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ พอเราจัดทรงผ้าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาตกแต่ง ถ้าเห็นตรงกลางมันมันดูว่างมันดูโล่งอย่างเงี้ย นุกก็จะใช้สายสำหรับสำหรับรัดผ้าม่านนะคะ เอามาติดตั้งเพิ่มนะคะ เพื่อแบบความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะตกแต่งด้วยการใช้แจกันนะคะ ซึ่งนกจะเลือกใช้แจกันเชิงเทียนนะคะ เพราะมันมีความสวยงามแล้วก็มีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะจัดดอกไม้เป็นรูปทรงกลมนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการจัดดอกไม้กันเลยค่ะ ขั้นตอนการจัดดอกไม้นี้นะคะ ดอกไม้นกสั่งซื้อที่ Shopee นะคะ ส่วนมากนกจะสั่ง pre-order จากประเทศจีนนะคะ เพราะว่าราคาถูกมากเนาะ นี่จะเป็นการทำป้ายนะคะ ป้ายชื่อทำด้วยโฟมนะคะ อันนี้มีเพื่อนๆพี่ๆมาช่วยนกทำด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้วสำหรับ อี พี ที่สองนะคะ เดี๋ยวนกจะสอนเพื่อนๆตกแต่ง backdrop ถ่ายภาพหน้าบ้านนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ